สำคัญครั้งหนึ่งในหมู่บ้าน ในตำบลของเรา ในวัดของเรานะครับ ที่พวกเรามาร่วมทำบุญร่วมกันก่อสร้าง
สาธุ
จนสำเร็จนะครับ มาจากทั่วสารทิศนะครับ ก็ได้สร้างเสร็จแล้วนะครับ ได้ฉลองจัดงานฝังลูกนิมิตนะครับ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่อย่างสวยงามนะครับ สมอย่างยิ่งที่ต้องถ่ายรูปนะครับ สมควรที่จะเก็บภาพเหล่านั้นไว้นะครับ ไว้กับตัวเองและชื่นชมนะครับ ก็ขอเชิญถ่ายรูปอัดขยายใส่กรอบรอรับได้เลยนะครับ กรอบละ 250 บาทนะครับ จากวรวุฒิโปรโมชั่นนะครับ ช่างภาพมืออาชีพ จะถ่ายทำบนโบสถ์หน้าพระประธานข้างโบสถ์ จุดแลนด์มาร์คเช็คอิน หรือว่าจุดใดก็ได้นะที่ท่านต้องการ ถ่ายเดี่ยวหมู่คณะหรือภาพครอบครัว ถ่ายกลางวัน ถ่ายกลางวันได้รายได้นะครับ ถ่ายกลางวันได้รายละเอียดนะครับ ถ่ายกลางคืนได้แสงสีสวยงามคนละแบบนะครับ พิเศษวันรับมีดตัดหวายและวันตัดหวายลูกนิมิตนะครับ ทางวัดจะจัดพิธีมอบและตัดหวายอย่างสมเกียรติ ถ่ายรูปพิธีนะครับ เสร็จแล้วมาเลือกรูปตัว